มากินขนมจีนราดแกงเขียวหวานนะคะ ไก่ควักนะคะ อร่อยนะคะ แซ่บอร่อยมากนะคะ มาทานกันได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ใส่กะทินะคะ เข้มข้นราดกับขนมจีนนะคะ จานเดียวนะคะ อิ่มท้องได้สบายๆเลยค่ะ โรยพริกอีกสักหน่อยก็ยังจะอร่อยกันนี้นะคะ อันนี้นะคะ มาราดมาคลุกนะคะ ฟักนี่คือนิ่มมากนะคะ ขอเติมน้ำปลานิดนะคะ น้ำปลาหน่อยมันไม่เค็มนะคะ น้ำปลานี่ไม่เค็มนะคะ อร่อยค่ะ มากินกันได้เลยนะคะ ขนมจีนนะคะ แบบอร่อยนะคะเขาเรียกแกงเผ็ดแกงเขียวหวานนะคะ ฟักนะคะ ไก่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนนะคะ เรากินกับขนมจีนนะคะ ไม่ต้องกินน้ำยาก็ได้นะคะ กินเป็นแกงเขียวหวานนี่ก็ราดนะคะ ราดแกงเผ็ดมานะคะ แกงเขียวหวานฟักนะคะ ไก่นะคะ อร่อยและแซ่บนะคะ กินกันค่ะกำลังมาพูดคุยกันค่ะ อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ก็มานั่งกินในบ้านนะคะ ไปออกข้างนอกเราก็ร้อนนะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวเจอแดดร้อนๆมากมันก็ไม่ดีนะคะ เป็นลมได้ง่ายเนาะ เป็นลมได้ง่ายก็มากินที่บ้านนะคะ อร่อยอร่อยฟักนี่ก็อร่อยมากเลยนะคะ ฟักนี่อร่อยมากนะคะ มันนุ่มนะคะ มันนิ่มนะคะ ค่ะมีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ก็เราจะกินฟักเยอะ เราก็เอาตักแต่ฟักเยอะๆนะคะ ราดขนมจีนไปก็อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันกินกันยาวๆไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ อาการเป็นลมนะคะ หรือลมแดดหรือว่าเจอแดดแรงๆนะคะ ก็อันตรายนะ ก็เป็นมาแล้วนะคะ เป็นมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบว่าฉันโชคดีนะคะ ที่รู้สึกตัวเองไม่มีคนเข้าไปดูนะคะ ล็อกประตูนะ เป็นลมล็อกประตูอยู่นะคะ โชคดีของเราเนาะ โชคดีที่แบบพระคุ้มครองนะคะ เราก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยแต่ว่าออกมาแล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเรานะคะ ให้แข็งแรงดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าเจอขออภัยนะคะ เจอความร้อนนะคะ มากๆมันอาจจะเป็นอีก ต้องพกยาดมนะคะ ยาหอม พอรู้สึกว่าเราจะมีอาการนะคะ ให้สูดดมหรือว่าจิบน้ำหน่อยๆนะคะ ถ้ามีแบบว่าในกรณีที่แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะคะ ร่างกายมันเป็นที่เขาพูดว่าเป็นโรคอะไรแบบนี้น่ะ ให้เอาน้ำราดหน้าของตัวเองนะคะ มันได้ผลจริงๆนะคะ ได้ผลมากๆนะคะ นี่แหละค่ะ มันเวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราไม่รู้ตัวนะคะ บทจะเป็นก็เป็นเลยนะคะ แต่เราก็ต้องดูตัว แล้วเนี่ยวันนี้กินยาหอมหนึ่งแก้วก็รู้สึกว่าดีสบายสบายนะคะค่ะสบายสบายตัวเองเลยนะคะก็นี่นะคะกินให้อิ่มท้องนอนหลับนะคะอย่านอนดึกมากแต่คนที่พูดเนี่ยชอบนอนดึกจังเลยนะคะเพราะคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะคะก็นอนดึกเพราะว่ากลางวันมันคอมเมนต์ร้อนมากนะคะหงุดหงิดหงุดหงิดนะคะก็เลยแบบว่ามาคอมเมนต์ตอนช่วงมืดๆนะคะก็คอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์แบบสั้นๆนะคะคอมเมนต์ยาวๆถ้าเพื่อนนะคะคนเก่าๆนะที่ไม่ไปคอมเมนต์เขาเลยนะคะไม่ต้องกลัวละค่ะย้อนหลังแบบยาวๆเลยค่ะทุกคนเลยค่ะจะต้องเจอกันทุกคนนะคะเพราะจำได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนดูคลิปยาวดูคลิปนานนะคะก็ขอเวลาดูคลิปเพื่อนจะได้มีเงิน มีของวิเศษนะคะในการกินในการซื้อนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะค่ะอย่า ดูคลิปไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า